ดูดิ จอแต่ละจอมันหน้าไม่เหมือนกัน
เนาะ มาถึงนะคะ ก็เข้าครัวเหมือนเดิมนะคะ เชฟกระทะห้าง ไม่ใช่นะ เชฟใหญ่ เมื่อวานเนี่ยป้าทำต้มขี้เหล็ก โอ้ เตี่ยลง สารวันเตี่ยลงและโทรศัพท์
หนูเอาขาไปกรุงเทพอะ ไม่เคยได้
ไม่ได้ใช้เลยว่ะ
เอาไปก็ไม่ค่อยได้ใช้ เอาไปไล่มีงานศพหน่อย
นะ
วันนี้ 18 องศาไม่ค่อยหนาว
18 องศาบ่ ต้มผัดกะเพราให้ป้าไทยบ้านก่อน ผู้ไทยมาอยู่กับคนไทยพี่น้องเอ้ย บางที่เขาก็ว่าผู้ไทยนำ ป้าไทยบ้านก็ยังงงอยู่อะไร ติดใจเนี่ย เดี๋ยวก็รู้จักภาษาค่อยดอก
โอ้ วันหนูไปยังเต็มกระปุกอยู่เลย
หมดแล้วจ้า
โคตรเก่งเลยอ่ะ บ้า
ใช่ เก่งมาก ไม่เหลือแล้ว เราต้องคั่วใหม่ เมื่อวานนี้ซื้อมาอยู่นะ ก็จะเอา
เห็นอยู่ เอามาวางไว้ตรงนี้
เออ ก็ซื้อมาอยู่สองถุง ทั้งมีทั้งของแห้งแล้วก็ผัดกะเพราด้วยนะคะ อาหารไทยด้วย อาหารอันนี้ด้วยนะพี่น้องเอ้ย
วันนั้นตอนหนาวๆหนูเห็นภาษามาแต่เช้าเลย
เออมาแต่เช้าแต่เช้ามาแล้วก็นี่แหละ มันขึ้นรถทำสุค่อยนี่นะแล้วก็ไปด้วยกัน ขี่มอไซค์มานะ แต่ไม่รู้วันนี้นะสงสัยจะไม่ได้มา มันจังไหน ภาษานะ
เหรอ
อืม
เราจะคั่วไก่ให้มันสุกก่อน เคยกินหมี่ไหมหมี่ไก่อะ เราจะคั่วไก่อย่างนี้ก่อน
เอาทั้งดอกทั้งอะไรใส่รถเนาะ
ใช่ดอกอะไรอร่อยดอกอ่อนๆอ่ะ
อืมดอกอ่อนๆนะ ค่อยก็ชอบนะใบกะเพราใส่ถ้าผัดกะเพราก็อย่าใส่
หลานหนูก็ชอบ
อืมใส่เยอะ
แต่แถว ที่บ้านอะปลูกกะเพราไม่ขึ้นแต่หัวละพาขึ้น
ๆอืม อ๋อโอ้
ยายผัดกะเพราให้หน่อยยายผัดกะเพราให้หน่อย หลานคนโตมันเริ่มเป็นหนุ่มแล้วมันโลกส่วนตัวสูง นะไม่ค่อยสุงสิงกับพวกเราสักเท่าไหร่
ไม่เหมือนคนเล็กบ่
แต่ไอ้ตัวเล็กอะ ยังสุงสิงอยู่
อืม
คนโตเป็นหนุ่มแล้ว
อืม
ขึ้นม.1แล้ว หน้าตาก็มีแต่สิว
เขาเริ่มไปส่งไปแข่งแล้วใช่ไหมตอนนี้
แต่นิสัยก็ยังเหมือนเด็กอยู่เลย
อือฮึ
แต่การกิน
เขาก็ดูไลฟ์เจ้าดูอะไรเจ้าอยู่ดูคลิปเจ้าไปกีฬาไปกับหลานไปอะไรโอ้
หนูก็ไปไม่ได้ทำคลิปอะไรมากมายนะ
อืม
วันละคลิปสองคลิป ได้แล้ว
เป็นผู้น้อยเป็นผู้น้อย เป็นปีใหม่ ปีใหม่ไทย
จึ๊กเลย เราต้องรวนไก่ให้มัน หายนั่นก่อน
ได้แล้วนะคะผัดกะเพราใบกะเพราสดๆ
รู้สึกว่า
เดี๋ยวย่าก็จะ ปลาข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ได้เวลาแล้ว
ยังไม่ต้องปิด
อ้าวปิดแล้ว ปิดปั๊บเลย
ปิดปั๊บเลย
ย่าไม่ต้องปิดปั๊บเลย ปิดเลย เจ้านี่ก็ตั้ง เดี๋ยวขึ้นมาตั้งเลยนี่
ต้องแบบนี่แหละ
ขึ้นมาตั้งใหม่ได้เลย
มันต้องเดือด
ก็ว่าห้องแล้วว่า อ้าวคอยลืมปลุกไอ้ปุ๊ ลืม ลุกมาแล้วก็ปลุกคอยเลยเห็นบ่นะ ก็ลืมเลยโอ้ยมันสิตื่นแล้วมันละว่าแล้วยะทำไมไม่ปลุกเนาะ
กระทะมันจะไหม้เป็นที่เดินถือกระทะ
ลืมปลุกแล้วปุ๊เอ้ยต้องขอโทษด้วย เพิ่งขึ้นเห็น
เฮ้ย ไม่เห็นนานตรงไหนว่าขวดนี่
อ้าว
ทำไมไม่ให้ไผ่ปลูก
ไม่รับไม่รับ บอกว่าย่า
ทำไมไม่ให้ไผ่ปลูก
ปลูกค่อยเด้อมันว่าจะมาแล้วจะก็ปลูกค่อยโลดเลยค่ะเขาเลยลืมข้าว ลืมข้าวไม่เป็นแล้วเนี่ยไม่กันแล้ว
เออ
เป็นแค่สองขีดนี้
ทอดนิดหน่อย
ไม่จับกันแล้วในข้าวขนาดนี้
แล้วปลาเขียวนิดหน่อย
อ้าวไม่รับโทรศัพท์แล้วอาบน้ำบ่
ขาดไม่ได้ ผงนัว
ลืมข้าวโอ้ย สงสัยมันตื่นเข้าห้องน้ำ ตื่นแล้วเข้าห้องน้ำแล้วอันนี้ เสียแล้วเขาไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่เป็นแล้วเนาะไม่เป็นไม่เอา
เออตอนรวนลืมใส่นั้น ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำเลย ผัดไก่อย่างเงี้ยต้องใส่ซีอิ๊วดำ
ลืมข้าวพี่น้องเอ้ย
สีสันจะได้สวยๆ
ลืมข้าวปุ๊ปุ๊ ลืมปุ๊บโบ นะ
อะไรยัง
นอนลืมตื่น เพิ่งลุกยังไม่ทำอะไรเลย ไม่ทันแล้วจ้า
<laughs>
ไม่ทันแล้วใช่ไหมย่า
ไม่ทันแล้วย่า
โอ้โห เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไปสองคน
อืม สามคนบอกกันนะ
สามคนกับบ่าวบ้านนา ได้แล้ว ขี้เหล็กไม่เอา ขี้เหล็กนี้เราไม่เอาไปค่ะเราจะเอาไว้ กินกันที่นาเพราะป้าก็ยังไม่กินตอนเช้านั่นแหละ มาค่อยอุ่น มาจะไปใส่บาตรค่อยอุ่น แล้วก็กินกัน
เราคิดแผนการไว้ยัง ว่า มันมีอยู่สามอย่างย่าใส่ข้าวเหนียวบ่าวนาใส่กับหนูใส่ข้าวเจ้า มันก็ แค่นี้เนาะ
ลงตัวแล้ว
เออ อ่ะเสร็จแล้วนะคะพี่ โอ้โห นี่มา
มาค่อยเตรียมข้าวที่หน้าลูก โอ้ผัดกะเพราป้าไทยบ้าน
หรือว่าถุงนี้
นะถุงนะถุงอยู่นั่นนะ เพราะตะกี้มันแพ็คหนึ่งแล้วก็มาไว้อย่างนี้มันวาน
ฮะ
ไปไหนแล้วแพ็คมันจะมีแพ็คหนึ่งเข้ามาไว้นี่แหละ เมื่อวานนะ ก็ถือมาแล้วก็ไว้นี่แหละมันจะไม่เห็นแล้ว เรียบร้อยมาเลยบาบานา บาบานา
ยัง
มาเด้อ อันนี้เซฟอะไรคะเซฟกระทะอะไรคะ
เซฟกระทะรั่วเนี่ย
เซฟกระทะรั่ว
นี่ก็เซฟกระทะห้าง
เซฟกระทะ อันนี้พระสามองค์ สามลูก สามองค์สามลูก อ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเขาเอาไว้ใส่ละเขาเอาไว้ที่ในทาง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เมื่อคืนปลาหมึกอร่อยไหมย่า
ฮะ
ปลาหมึกอร่อยไหม
อะไรปลาหมึกเหรอ
จะแล้วไปจะแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วแล้ว อีกถุงหนึ่ง
เดี๋ยวข้าวเจ้ายังไม่ได้ครบ
โอ้ข้าวเจ้ายังไม่เสร็จอีกสักหน่อยก่อนเอาข้าวก่อน ข้าวเจ้าก่อน
เร็ว เร็วเร็วกว่าหันเร็วกว่าหัน
อืม
สวยแล้วนี่เร็วเร็วไป
อ่ะ
เร็ว
วันพระเพิ่นมาเช้าดอก วันพระไม่มาเช้าดอก
มันพาเขารอโยมเลย
นี่แหละเฮ็ดให้ไปเจ็บท้องเบิดคืน ก็กินอันนี้แหละ
กินอะไร
กินอันเมี่ยง ได้อยู่เนาะ บ่าวปะนาวเร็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 ว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วก็ติดด่านให้นั่นแหละมาเลย พอดีเลยกับ ใส่ถุงไหม ใส่ตะกร้าหรือใส่ถุง
แต่จะกล้าหยิบเลยด้วยกันนั่นแหละใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราก็หยิบ
โอ้ใส่หยิบไม่ใส่เนาะ
เอาเร็วเร็วแม่สองเท่านี่แม่
เดี๋ยวใจเย็นอีกถุงนึง
กำลัง
เอาเร็วกว่าหันว่าได้บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ตื่นตี 4แล้วอ่ะ
ตื่นแต่สี่อันนี้ค่อยเอาไว้ใส่อัน
ได้ซ้ำเนี่ย ตื่นตีสี่ได้ซ้ำเนี่ย
อันนี้พอแล้วใช่ไหม
บ่
พอแล้ว
ฮะ
นี่
ตื่นตีสี่แล้วพวกแกได้ซ้ำเนี่ย
ได้ซ้ำนี่ละ
โอ้ย 6 โมง
ตื่นตี 4 แล้ว
ได้ดอกซ้ำนี่ละ
อะอะไร
ตื่นตี 4มัวนั่งไลฟ์
นั่น
เอาใส่อันเสิร์ฟอันนี้ไว้เลยเนาะแล้วก็เอามาแซะ
นี่ยังนี่
ไอ้ปูว่าบ่ท่านบ่ได้ไปน้ำเฮาเฮาไปสามคน ลืมปลุกมัน
เนี่ยเรามี3อย่างเราใส่คนละอย่าง
เอาไหมติบข้าวนะ
ติ๊บข้าวไปบ่เนี่ย
แมน
แม่นบ่
นะ
เอาตู้ไว้ได้ยันแมวประดา สิมากิน
เออ ชักช้าเฮ็ดหยังกะซ่า
โอ้ยกระบซ่าแล้วเนาะ